นั่งไหนดี
นี่นะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่บ้านถั่วเย็นนะคะ โอ้ยบรรยากาศดีมาก นี่นะคะ มีของเล่นด้วย เล่นชิงช้าก่อนเลย <laughs> สูงสูงมาก สูงมาก
สูงมาก ไอ้บ่าเขาอุ้มมา
ได้ไหมอ่ะ อ๋อ ได้แล้ว ได้แล้ว อุ้ยดี ให้พ่อแกว่งหน่อย พ่อแกว่งหน่อย โอ้ยไอ โอ้ยคุณบรรยากาศดีมากเลยนะคะเนี่ย
ไม่มีเกียรติเห็นเป็ดเดินมาตรงเนี้ย
โอ้ยมีไก่ มีนกพิราบ ให้อาหารได้ด้วยนะลูก
มันเผลอไปเหยียบ
ไปดูซิว่าตรงนี้เป็นอะไร เอาเป็ดปะ กรุณาไม่วิ่งไล่เป็ดไก่ห่านนะคะ ทำให้ตกใจ
ทำไมอ่ะ
ห้ามวิ่งไล่นะคะลูกเขาจะตกใจ
กลัวไหม
ดีใจ ที่พูดว่าจะตาเป็ด
ไม่อุ้มนั่งข้างในก็ยังได้
เอาไก่เดินมาได้ไงอ่ะ
อ๋อด้านตรงนี้ก็มีคนนั่งอยู่นะเนี่ย เห็นปะ
ไม่นี่ตรงนี้
หนูเห็นซุ้มตรงนี้ด้วย
เนี่ยพี่ตาตรงนู้นก็ส่วนตัวนะ
แต่หนูอยากเข้าไปอ่ะ
ไม่ได้ ห้ามเข้าลูก เดี๋ยวเราไปเดินดูบรรยากาศรอบๆก่อนนะคะ
ส่วนตัวแล้วมันกินด้วยนะ
ตรงนี้ก็ร่มรื่นมาก ตรงนี้ก็ร่มนะ
นั่งนี้ปะล่ะ
ไปดูค่ะ
เนี่ยโต๊ะมีโต๊ะใหญ่
อุ้ยย้ายมาตรงนี้ก็ได้นะ ส่วนตัวด้วยอ่ะ
แม่
เนี่ยนั่งถ่ายรูปกับเรือได้ด้วยนะ
อุ้ยมีเรือด้วย ทุกคน
เนี่ยอะไรอ่ะ
ไหนอะไรอ่ะ
เออห่าน
อ่าน
อุ้ยเขาบอกว่าห้ามวิ่งไล่นะคะ เดี๋ยวเขาจะตกใจ อุ้ยน้องน่ารักมาก อุ้ยน่ารักอ่ะ
เอามาได้ไง
ไม่กลัวคนด้วยนะ
น่าจะแบบชินละ นู่นตรงนู้นอะไรนะ ตรงนู้นเป็ด
เปียก
นี่โนมาตรงนี้เร็ว อ๋อไอ้นั้นห่านหรือเปล่าลูก น้องน่ารักอ่ะ เอาน้องกลัวลูก <laughs> เดินเข้ามา เดินเข้ามา <laughs> อย่าทำให้เขาตกใจลูก เนี่ยนั่งดูโนนั่งดู
ที่ตรงนั้นมีซุ้มด้วย
ข้าวถั่วแดง
แต่ก็หมดแล้วเหมือนกันค่ะลูกค้า
แล้ว homemade
วันนี้ขายดีหน่อยค่ะลูกค้า
อะไร
เรามาเย็นเกินไป
วานี่บราวนี่นี่มันคืออะไรครับผม
เป็นไอติมวานิลากับบราวนี่ค่ะลูกค้า
อืม
แล้วอันเนี้ย homemade เรียว กุชาไอศ
หมดเหมือนกันค่ะไอติมชาเขียวหมดค่ะลูกค้าแล้วก็ช่วงนี้มันร้อนนะคะไอติมก็จะละลายไวนิดนึงค่ะลูกค้า
อ๋องั้นเราถั่วรวมปั่นไหม
อุ้ย
อารมณ์เปิดค่ะ
ผมเปลี่ยนไอ้นี่ได้ไหมเปลี่ยนเป็นเอสเย็นได้ไหมเปลี่ยนเป็นอัฟกาโน่มะพร้าวนะครับ
เอาไหม
ได้ลูกค้าไอติมมะพร้าวหมดเหมือนกันค่ะ
อันเอาเหมือนเดิม
ได้ค่ะ
อาหารหมดเหรอคะ ว้าว เออขายดีมากเลยดิ <laughs> นี่รูนี้รูนี้ รูนี้สิลูกรูนี้ยังไม่ถูกเป่าใช่ไหม
นี่แม่คะ
หนูต้องเป่าเบาๆหน่อย นี่เห็นไหมแบบพี่โนเนี่ยเป่าเบาๆแล้วจะแบบได้เยอะ
พอได้
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาด้วยค่ะ
นี่เขาทำให้ดู
ไม่ใช่อันนี้แหละลูกแต่หนูเป่าเบาๆ
ไอ้นี่
ไอเรียนเราได้เยอะอะ
ไอ้นี่ไอ้ดู
ไอ้มาดูเร็ว
ไอ้
ไม่อยากได้เยอะแบบเพียโน ป่าได้ที่อันน่ะ
นี่ไงได้เยอะมากเลยเห็นไหมคะนี่ทำแบบพ่อนี่ไอ้เห็นไหม
เอ๊ะ
ไอ้ทำแบบพ่อสิไอ้ทำแบบพ่อสิ
ไอ้เป่าสิ
อุ้ยแม่ มันของหนูไม่มีวันหมดเลยอ่ะ
<laughs>
สมบัติไม่มีวันหมดไง เอา
อันนี้ขวดละ10 บาทใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เออหมดแล้วเนาะ
หมดแล้ว
5 ขวดสุดท้ายนะคะตรงไหนก็ได้ใช่ไหมคะ
นี่มีลูกเจี๊ยบด้วยอยู่ข้างใน
เห็นไหมตรงถาดนะ
ลูกเจี๊ยบอยู่ข้างในด้วย
อ๋อไม่เห็นแล้วเห็นแล้ว
อย่างนี้อิ่มจ้ะ
พอแล้วตอนนี้เขาพักแล้วลูกเขาไม่ค่อยกินแล้วเห็นไหมเราเทเขาไม่ค่อยกินแล้ว
เพราะว่า
เขาพักแล้ว
คนให้ตั้งแต่เช้าหรือเปล่า
อ่า
เรามาช้าไงเขาก็เลยอิ่มนะ
ไม่อิ่มค่ะจนไม่อิ่มเลย
แม้ว่าเทใส่ถาดเอาไว้ก็ได้นะเดี๋ยวเขาก็หิวเขาก็มากินเรื่อยๆเนาะ
อีกสักพักนึงเขาจะปล่อยน้องซิลกี้ออกมาซิลกี้เป็นไก่
ไก่ที่มีขนเต็มหน้าปะ
ไม่รู้เหมือนกันเขาจะปล่อยออกมาเขาเก็บไปตอนฝนจะตกแล้วเดี๋ยวเรากินเลยเสร็จแล้วเดี๋ยวเขาปล่อยมาแล้วเราค่อยไปให้อีกที
เอาละเดี๋ยวเราจะได้เห็นน้องซิลกี้นะคะ
ฮะ
ตัวไหนก็ไม่รู้นะซิลกี้เนี่ย
ไก่อะบอกเป็นไก่อะ
ไก่ ป้าสิวันชอบ <laughs>
หรือเธอจะต้องกินในน้ำ หรือเธอต้องกินในน้ำ ไม่ใช่จมหมดขอโทษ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 
ให้มันบอกให้มันบอก
ขอโทษขอโทษ ขึ้นไปกินข้างบนไปขอโทษขอโทษขอโทษ เนี่ยโยนลงน้ำมันจมหมดอ่ะ เนี่ย
ไม่อยู่ตรงนี้
ไอโยนให้หน่อยเร็ว
ตัวนี้ตัวใหญ่มากโอ้
โอ้ยนี่ไงอันนี้ลูกป่ะ
ใช่นี่ลูก
อันนี้ไก่พันธุ์อะไรนะคะ
มันไม่มีขน
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ตัวเนี้ยนะคะ
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
อเมริกันซิลกี้อันนี้ตัวใหญ่อันนี้คือโตเต็มที่ยังคะ
น่ารักอ่ะ
เต็มที่แล้ว
เขาจะเยอะกว่าคนอื่น
อ๋อเหรอคะนี่นะคะอเมริกันซิลกี้นะสีดำก็เหมือนกันเหรอคะเนี่ย
นี่ครับไก่ในกันซูกี้ นี่ครับ
โอ้ยพี่โน
ไก่ขนฟู
น่ารักมาก
ชัดเจหัวมันอ่ะ
จะแกล้งเขาสิลูกไม่เอาไม่เอาค่ะ
เออเหมือนหมาเลยลูก
<laughs> ทำไมอ่ะ ให้อาหารหน่อยไอ้
โยยไป
น้องกลัวนะน้องกลัวไอ้
ไม่อยู่นะมัน
ให้น้องหน่อยอย่าไปเฟี้ยงใส่น้องนะลูกโยนดีๆนะคะ
เด็กนี้ได้แหละ ไม่มีใคร ให้อาหารมัน
เป็ดมันอ้าปาก
อ๋อ
เย็น
รออยู่
เหรอ
ก็เลยให้อาหาร
น้องไอให้ยังคะ
มีสามตัว
มีกี่ตัวคะ
ให้มันสิ
สามตัว
น้องไอให้หน่อยน้องไอให้หน่อย
ไปเลย
โอ
โอ้
้ เขาหิวแน่เลย
ว่าจะจิ้มมือ
ไอเทก็ได้ลูกอะ
ให้มันอีกให้มันอีกให้อีกเยอะๆเลย
ให้เยอะๆเลยเผื่อเขาหิวค่ะ
ให้อีกให้อีก เทเลย
ให้หมดเลยใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่
ให้อีกเยอะๆเลย
ให้แค่พอประมาณนะคะลูก
ถ้าขึ้นดู
น้องกินใหญ่เลยเห็นไหมคะเนี่ยตัวอื่นเขากลัวเขาเลยไม่กล้าออกมา
โอ้ยอย่าช้าเนี่ย
<laughs>
ให้ที่ไอ้ให้อีก ไอ้เป็ดราชาอยู่นี่ไงนี่ไง
ให้เป็ดตาชาปัด
นู่นเป็ดราชาอยู่นู่น
เขาจะกินในมือปะล่ะ โอ้ไอหมดเลย
ให้หมดเลย หิวมากจะให้หมด
เกลี้ยงเลยอ่ะ
เป็ดราชาสิ
เป็ดยาชาไม่ได้แล้ว หมด
ที่งอนควรสนใจก่อน อันนั้นคือถั่วอันนี้ถั่วขาวอันนี้ ที่งอนควรสนใจก่อน
ถั่วต้มกินก่อนนะ
อันนั้นชอบแกล้งเด็กผู้ปกครองควรดูแลเด็กเล็ก
แต่วันนี้คือถั่วต้มกับถั่วขาวไม่มานะคะ
ไม่มาใช่
ไม่มาเพราะว่าช่วงเสาร์อาทิตย์เนาะ
เราเข้าไปนั่งในนี้กัน
คนก็จะเอาสัตว์เลี้ยงมานะคะเขาก็เลยไม่ได้เอาหมามาด้วย น้องไอซ์
ไม่เหรอคะ
ไป
ไปไม่ได้
มันสูงลูก